สวัสดียามเช้าของคน jet lag ก็นี่เป็น Toronto นะครับ นี่อยู่ที่หน้า Park Hyatt ยังเช้าไม่หกโมงเลย เขาลงมาเดิน วันนี้เป็น วันจันทร์นะครับ เดี๋ยวก็คนก็จะเยอะละ Toronto เป็นเมืองใหญ่หรือใหญ่มาก โอ้ นี่ รถมาทำงานกันแล้วนะครับ เต็มไปหมดเลย นี่อยู่แบบกลางเมืองเลยแหละ เดินไปนิดเดียวก็เป็น Bloor Street นะครับ เอ่อเขาอ่านว่าอะไร Bloor หรือ Blur B L O O R นะครับผม อ่า โอ้ สูงใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่ก็เป็น แบบ ที่หรูนะฮะ เขาเรียกอะไร ย่าน หรูหรา มี Gucci Tiffany มอง มอง Moncler Moncler Bulgari ยังไม่เปิดนะครับว่า นี่ยังเช้ามาก Max Mara ข้างหน้าก็เป็น Art Museum เขาก็มีเลนจักรยานเหมือนกันนะเนี่ย มีเลนจักรยานเหมือนกัน มองบลังนะครับ เป็น Bloor Street West ตัดกับ Avenue Road นะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็ Queen's Park นะครับ Queen's Park เดินมาเรื่อยๆนะฮะ ก็เมืองเขาใหญ่อะ Toronto นะฮะ เอ่อ มีคนไร้บ้านหรือ homeless เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็มีทั่วเมือง มีกระรอกตัวดำด้วย กระรอกตัวดำ อ่า กระรอกเต็มเลย กระรอกเดิน กระรอกเดินนะครับ
ใช่สั่งไปแล้วก็กิน
ที่